ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมนายอนันต์บุญทรัพย์ม6/4เลขที่ 25 นะครับ วันนี้จะสอนการออกกำลังกายที่บ้านได้เลยนะครับ คือเราออกกำลังกายอย่างนี้สุขภาพดีอยู่ที่บ้านได้เลยครับ นี่ครับ ตารางของเราเราก็จะเล่นทุกวันนะครับ นี่ตารางแรกเราก็จะเล่นเป็นการวิดพื้นครับมาครับเดี๋ยวผมสอนฟอร์มที่ถูกต้อง นี่ครับ มาครับตามมาครับตามมาตามมา นี่ครับเอามือแนบไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเอาอยู่ระหว่างอกนะครับ ใต้เอามาไว้ใต้อกนิดนึง แล้วก็นี่ครับ ถ้าใครยังไม่ไหวก็ นี่ครับเอาเข่าชิดลงได้แล้วเราก็ลงไป หนึ่ง สอง ถ้าใครไหวเราก็เริ่มขึ้นมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ แล้วก็ เราจะทำอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ ทำวันละ 60 ทีนะครับ แบ่งเซตนะครับเซตละ 20 ทีครับ แล้วก็ท่าที่สองครับ เราจะ ทำเป็นสควอตครับ เรามาเล่นขากันบ้างดีกว่า นี่ครับ แล้วก็จะยืนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับ เราก็จะทำอย่างนี้เหมือน20 ที 3 เซตนะครับ 3-4 เซตแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ และท่าต่อไปเราเป็นซิทอัพนะครับซิทอัพ นะครับ เราขึ้นหนึ่ง เราขึ้นแค่นี้พอนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวัน รับรองได้นะครับ ภายในปีหนึ่ง คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแน่นอน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ